ครับอ้าว
ขอนแก่นเปิดตลาดนัดข้าวเปลือก วันที่ 17 ธันวาคม 2563 ที่สหกรณ์การเกษตรน้ำพองจำกัดสาขาสะอาด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้เปิดตลาดนัดข้าวเปลือก ปีการผลิต 2563-2564 โดยดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิด ตามที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ได้มีมติเห็นชอบการช่วยเหลือเกษตรกร และรักษาเสถียรภาพราคาข้าว ปีการผลิต 2563-2564 เพื่อช่วยเหลือชาวนา โดยการจัดตลาดนัดข้าวเปลือก เพื่อจัดหาผู้ประกอบการเข้ามารับซื้อข้าวเปลือก เพื่อให้เกิดการแข่งขัน และมีการกำกับดูแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนการซื้อการขาย ทำให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมในด้านการตลาด และการจำหน่ายข้าวเปลือก ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญเกษตรกร และได้ออกมาตรการหลายมาตรการ เพื่อให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด และการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกครั้งนี้พบว่าชาวนาค่อยๆทยอยขายข้าวเปลือก เพื่อรักษาอุปสงค์อุปทานของการตลาด
ทางราคาเป็นการกลไกทางตลาดของผู้ซื้อนะครับก็คือโรงสีต่างๆนะครับกับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งก็น่าชื่นชมพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกนะครับว่าวันนี้ที่ผมสอบถามก็คือบางส่วนเขาแบ่งข้าวออกมานะครับทยอยแบ่งออกมา ก็จะทำให้ supply หรืออุปทานนั้นค่อยๆเฉลี่ยออกมา ก็จะเป็นการรักษากลไกตลาด รักษาระดับอุปทานในตลาดนะครับ ก็จะทำให้กลไกตลาดของเรานั้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นจัดให้มีตลาดนัดข้าวเปลือก 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 17-19 ธันวาคม 2563 ณ สหกรณ์การเกษตรน้ำพองจำกัดสาขาสะอาด ครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 25-27 ธันวาคม 2563 ณ สหกรณ์การเกษตรเพื่อตลาดลูกค้าธกส.ขอนแก่น ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองขอนแก่น และนี่คือบรรยากาศการประมูลราคาระหว่างผู้ประกอบการโรงสีข้าวและเกษตรกร ซึ่งเป็นไปอย่างสนุกสนานและเป็นธรรม โดยมีพยานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมแก่เกษตรกรชาวนาขอนแก่น
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม